สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-TH นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับในข้อที่ 11.27 นั่นเองนะครับ พี่มีน้ำหนัก m กิโลกรัม พี่มีน้ำหนักมากกว่าน้อง 15 กิโลกรัมน้องหนัก 43 กิโลกรัมนะครับ เขียนเป็นสมการได้อย่างไร ดูก่อนนะครับพี่มีพี่กับน้องใช่ไหมครับอันนี้เรื่องอะไรครับอันนี้บอกก่อนว่าเรื่องสมการนั่นเองนะครับโจทย์ให้อะไรมาโจทย์ให้พี่มานะครับพี่กับอะไรครับพี่กับน้องมานะครับพี่มีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ โจทย์บอกมาพี่มีน้ำหนัก m กิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้นเขียนไปเลย m กิโลกรัม น้องมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับน้องมีน้ำหนัก43กิโลกรัม น้องมีน้ำหนัก43กิโลกรัม แล้วก็โจทย์บอกตัวแปรอะไรมาอีกครับโจทย์บอกอะไรมาอีกโจทย์บอกว่าพี่น้ำหนักมากกว่าน้อง15กิโลกรัมนั่นเองนะครับ พี่นะครับ เท่ากับ น้อง เขียนไปก่อนเลยนะครับพี่เท่ากับน้องครับระหว่างพี่กับน้องใครมากกว่าครับ ใครน้ำหนักมากกว่าพี่มากกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้น้ำหนักพี่กับน้องเท่ากัน น้องๆก็ต้องหัก รู้ก่อนว่าใครน้ำหนักมากกว่าพี่มากกว่านะครับพี่มากกว่านะน้ำหนักพี่น้ำหนักมากกว่านะครับ น้องๆก็จะทำยังไงครับน้องๆก็จะต้องวิธีแรกนะครับน้องๆจะต้อง ลบน้ำหนักของพี่ออกไปเท่าไหร่ครับ15กิโลกรัมเพื่อให้น้ำหนักเท่ากับทำไมให้เท่ากับน้องนั่นเองหรือใครจะบอกว่านะครับ หรือใครจะบอกว่า บวกน้ำหนักของน้องเข้าไปเท่าไหร่ครับ15กิโลกรัมเพื่อที่จะให้ได้ทำไมเพื่อที่จะให้ได้เท่ากับน้ำหนักของพี่นั่นเองใช่ไหมครับนะครับอันไหนก็ได้นะครับ อันไหนก็ได้นะครับ ถูกทั้ง2อันเลยนะครับแล้วแทนค่าด้วยพี่เท่ากับเท่าไหร่ครับ แทนค่าด้วยพี่เท่ากับ43นั่นเองนะไม่ใช่แทนค่าด้วยพี่เท่ากับ m เดี๋ยว ตัวที่แทนค่า พี่เท่ากับ m นะครับแทนค่าพี่เท่ากับ m แทนค่าน้องเท่ากับเท่าไหร่ครับแทนค่าน้องเท่ากับ43นั่นเองนะครับ แทนค่าน้องเท่ากับ43นะครับเขียนเป็นสมการใหม่ได้ยังไงครับ ด้านซ้ายนี้นะครับ m ลบ15เท่ากับ43นั่นเองหรือใครจะเขียนฝั่งนี้ก็ได้นะครับ m เท่ากับเท่าไหร่ครับ43บวกด้วย15นั่นเองนะครับ นะครับเขียนเป็นสมการนะครับอันไหนครับถูก นะครับ ได้ทั้งนั้นนะครับ อันไหนครับน้อง ทีนี้ก็มาดูกันว่าช้อยข้อที่ไหนครับเป็นสมการของข้อนี้ เห็นยังครับเห็นแล้วมีอยู่ข้อเดียวนั่นเองเห็นไหมครับ นี่นะครับ m ลบ15เท่ากับ43นั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ